เกิดเหตุหนึ่งท่านผู้ชมนะฟังแล้วมันก็ดูแปลกๆทำแม่งทำแม่งหน่อยที่จังหวัดเชียงใหม่อำเภอสารภีเขาบอกว่ามีคนหนึ่งคนหนึ่งเนี่ยนะเป็นคนร้ายนะสวมเสื้อสีแดงแล้วก็สวมหมวกแก๊ปสะพายกระเป๋าเดินเข้าไปในร้านอาหารแห่งหนึ่งแล้วก็เดินเข้าไปเนี่ยนะเข้าไปติดต่อที่เคาน์เตอร์แล้วก็สั่งอาหารเนี่ยเป็นเงินทั้งหมดเกือบ 8,000 บาทท่านผู้ชมนะแต่เมื่ออาหารชุดแรกเนี่ยออกมาราคาประมาณสัก 2,000 กว่าบาทเขาไม่พูดพร่ำทำเพลงท่านผู้ชมเขาเดินหิ้วอาหารเนี่ยเดินออกจากร้านแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปเลยหายไปเลยเขาบอกเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเวลาสักประมาณสัก1 ทุ่มนะของวันที่ 10 ธันวาคม 2564 เขาบอกตำรวจเนี่ยตรวจสอบรูปพรรณและพบว่าคนร้ายเนี่ยตะเวนก่อเหตุหลอกสั่งอาหารลักษณะนี้เนี่ยตามร้านอาหารในอำเภอสารภีเนี่ยนะในเชียงใหม่มาแล้วหลายครั้งไม่ใช่แค่ครั้งแรกนะท่านผู้ชมนะฮะล่าสุดเนี่ยตำรวจรู้ตัวแล้วนะรู้ตัวแล้วเขาชื่อนางสาวกิติกัญญากรอายุประมาณสัก 43 ปีเป็นชาวอำเภอสารภีนั่นแหละจังหวัดเชียงใหม่ตอนแรกก็สอบปากคำเขาให้การปฏิเสธนะตำรวจก็บอกแล้วนี่ใครเนี่ยให้ดูในกล้องวงจรปิดเธอหรือเปล่าสุดท้ายยอมรับสารภาพท่านผู้ชมยอมรับสารภาพว่าก่อเหตุจริงแล้วก็ให้การวกไปวนมาเขาอ้างว่าสาเหตุที่ก่อเหตุอย่างนี้เนี่ยเพราะหิวเมื่อก่อนก็เป็นลูกค้าประจำที่ร้านนี้แหละแต่ครั้งนี้มันไม่มีเงินซื้อจริงๆนะไม่มีเงินซื้ออาหารเพราะว่าไม่มีงานทำด้วยเมื่อก่อนก็เปิดร้านอาหารตามสั่งแต่เศรษฐกิจไม่ดีจึงจะต้องปิดร้านแล้วก็กู้เงินนอกระบบมาด้วยจนถูกเจ้าหนี้เนี่ยตามมาซ้อมจนบาดเจ็บนะประกอบกับตนเองเนี่ยก็ป่วยเป็นมะเร็งลำไส้นะก็ต้องใช้เงินรักษาตัว จึงตัดสินใจเนี่ยนะก่อเหตุแล้วนำอาหารไปกินกับพรรคพวก <laughs> ท่านผู้ชมสอบถามอีกนะที่ว่าอ้างว่าไม่มีเงินเนี่ยแต่ทำไมใส่ทองอะที่คอเนี่ยเพราะอะไรเขาบอกว่ามันเป็นทองปลอมไม่ใช่ทองจริงหรอกแล้วขอดูแผลผ่าตัดมะเร็งหน่อยที่ลำไส้ที่อ้างไว้เนี่ยนะพบว่ามีแผลเนี่ยขนาดประมาณสัก3 เซนติเมตรแล้วก็อ้างว่าเอกสารรักษามะเร็งเนี่ยก็อยู่ที่บ้านนะไม่ได้เอามายอมรับนะว่าชอบดื่มสุราแล้วก็เพิ่งเลิกยาเสพติดได้เมื่อเดือนที่ผ่านมานี่เองเบื้องต้นเนี่ยผู้ต้องหาเนี่ยเขาขอโทษกับเจ้าของร้านต่างๆแล้วก็ขอโอกาสผู้เสียหายอีกครั้งหนึ่งนะจะขายบ้านเนี่ยที่เป็นมรดกเนี่ยนำเงินมาจ่ายให้ตามร้านต่างๆที่ตัวเองไปหลอกกินเขาไว้ประมาณนั้นด้านผู้เสียหายก็บอกว่าเอาตรงๆนะดำเนินคดีอ่ะมันก็เท่านั้นนะอยากได้เงินคืนมากกว่าอยากได้สักครึ่งหนึ่งก็ยังดีไปหามาคืนได้ไหมนะเรื่องก็ประมาณนี้แต่ตำรวจเนี่ยเขาก็จะแจ้งข้อหาอยู่นะ ข้อหาฉ้อโกงกับลักทรัพย์นะก็ต้องรอคุยกันก่อนว่าเป็นอย่างไร นะท่านผู้ชมนะก็จบข่าวเรื่องนี้ไปแต่มองแล้ว มันป่วยหรือเปล่าไอ้คนอย่างนี้เนี่ยมันไปสั่งอาหารเขาอะไรทีละ 2,000 กว่าบาทถ้าหิวอาหารตามสั่งกล่องเดียวก็อิ่มแล้ว2 กล่องก็โคตรอิ่มนะจะบอกให้ฟังเดินไปเนี่ยไม่ต้องไปลักทรัพย์ไม่ต้องไปอะไรเขาหรอกไปบอกเจ้าของร้านพี่ครับพี่คะขออาหารกินหน่อยได้ไหมไม่มีสตุ้งสตังเลยผมเชื่อเหลือเกินว่าคนไทยไม่แล้งน้ำใจหรอกนะเขาก็ให้กินแต่การกระทำอย่างนี้เนี่ยมี2อย่างไม่ป่วยก็เป็นที่สันดานอาจจะสั่งไปกินกับเพื่อนแก้มเหล้าอะไรประมาณนี้แหละนะ ปาร์ตี้สังสรรค์ประมาณนั้นสักมากกว่าคือถ้าไม่มีตังค์เนี่ยมอเตอร์ไซค์ยังมีนะไปหาขับส่งนู่นส่งนี่ส่งนั่นได้นะ Grab Line Man Robinhood อะไรเยอะแยะไปหมดณขณะนี้เนี่ยนะมันไม่ใช่เหตุผลที่คุณจะมาสั่งและสร้างความเสียหายเขาขนาดนี้ถ้าวันนั้นอาหารออกมา 8,000 เนี่ยจะทำยังไงนี่ออกมาแค่ 2,000 นะยังเสียหายไม่เท่าไหร่ก็ยังพอถัวๆไปได้แต่ถ้าออกมา 8,000 แล้วบางร้านล่ะที่เขาไม่มีตังค์ทุนเขาน้อยอ่ะมึงไปสั่งเขา1,000 2,000 อย่างนี้ก็ชิบหายหมดแล้วไอ้หนุ่มไม่รู้จะพูดยังไงนะก็ฟันธงแล้วกันว่ามันเป็นพฤติกรรมที่ใช้ไม่ได้ มันเป็นพฤติกรรมที่เอาเปรียบคนบอกไว้ประมาณนี้แล้วกันไม่ว่าคุณจะป่วยหรือไม่ป่วยแต่ดูๆแล้วก็มันก็แกมป่วยแล้วก็ประมาณว่าเป็นสันดานที่ชอบกินเหล้าแล้วก็เอาไปกินกับแก้มไปปนเปื้อเพื่อนฝูงประมาณนี้ละกันท่านผู้ชมนะฮะก็ต้องระวังกันด้วยนะจะซื้อจะขายอะไรอาหารณขณะนี้ มันไป ทุกอาชีพจริงๆมันหลอกไปทุกอาชีพนะณขณะนี้ท่านผู้ชมก็ต้องระวังกันด้วยละกันฝากไว้ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ